พอเราได้เส้นนะครับ เรามาคลิกเส้นหนึ่งครั้งนะครับ คลิกเส้นหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วนะครับ มากดตรงนี้นะครับ เราเรียกว่า Node Edit นะครับ Node Edit ตรงนี้นะครับ Node Edit อ่าจุดดำมันจะขึ้นนะครับ Node Edit นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะรู้ว่าการเพิ่มจุดนะครับ หรือเราเรียกว่าเพิ่มโหนดนะครับ กด I หนึ่งครั้งนะครับ กด I I นะครับ เราสามารถดึงออกมาได้ กด I นะครับ เพิ่มนะครับ ถ้าเราจะลบนะครับ กด D นะครับ กด D I เพิ่มนะครับ D ลบนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ กดตัว S นะครับ หรือเราเรียกว่า smooth นะครับ กด S นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ อ่า เอาเมาส์ไปคลิกตรงจุดนะครับ อ่า ต่อมาเราสามารถตัดได้นะครับ
ดีพาจึงกำวะ ดี
ได้ยังครับ ได้ยัง พอได้นะครับ เอากดเส้น กดเส้น มากด Node Edit นะครับ แล้วใส่ S กด S อ่า S เป็นภาษาไทยอยู่ครับภาษาอังกฤษ เราก็สามารถเลื่อนได้
ไอ้กัดได้ก่อนนะ
เออ เอาละครับ ต่อมา ดูบนกระดานก่อน ดูบนกระดานก่อนนะครับ ต่อมาเราจะทำการ mirror เส้นนะครับ กดคลิกเส้นก่อนนะครับ แล้วก็กดคำสั่ง mirror นะครับ mirror อยู่ตรงนี้นะครับ กด mirror นะครับ มาดูบนกระดานก่อนนะครับคุณจะสร้างให้ดูก่อนนะครับ สร้างเส้นมาหนึ่งเส้นนะครับ เราจะใช้คำสั่ง to real sweep นะครับ คลิกสองเส้นนะครับ เสร็จแล้วกด to real sweep ตัวแรกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็มากำหนด curve มันนะครับเนี่ยลักษณะของ
เอา
ของชิ้นงานนะครับ มันจะเป็นเหลี่ยมตามตามเส้นอ้างอิงของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะทำพระธาตุนะครับ พระธาตุพนมนะครับอ่ะทุกคนนะครับ มีอินเทอร์เน็ตนะครับ ไป search รูปพระธาตุพนม เสร็จแล้วก็จะดับเส้นนะครับ อ่ะโอเค
ในกูเกิล